ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ
ใช้ยังไงอ่ะ อ๋
ก็เป็น
บรรยากาศบ่ายนี้นะคะ
อ
น้องน้ำมนต์มีงานรำนะคะ
เหมือนเครื่องดูดฝุ่นในรถหรือเปล่า
ใช่น่าจะเป็นอย่างนั้น
เป็นเครื่องดูดฝุ่นจิ๋ว ประกอบยังไง ใช้ให้ดูสิว่ามันใช้ยังไง
มีกล่องพัสดุมานะคะ อ่า
มีแบต มีถ่านหรือว่าต้องใช้สายไฟยังไง
กราบไหว้ขอพรอยู่นะคะ
โอ้ โอ้เฮ้ยจิ๋วแต่แจ๋ว
เพราะว่าน่ายังชาร์จแบตไม่เต็ม
อืม ต้องไปชาร์จแบตอีกเนาะ
เครื่องดูดฝุ่น
ไหนลองประกอบให้ดูสิ
เล็กมากเลยนะ
ได้ป่ะ
ประกอบยังไง
มีคู่มือไหม
ไม่ออกเสียบเข้าไปเหรอ ไม่น่าใช่ โอ้ต้องแกะออกมาก่อน
แล้วกล่องใหญ่นี่แหละของใคร
อ๋อใช่ใช่แบบนี้เลยน้ำมัน
นี่
อืม แล้วก็ใช้ด้ามยาวๆใช่ไหม
ใช่
เราเทสไหม ลองดูดไหม
เดี๋ยวนะ ลืมเอาเนี่ยออก ลืมเอาส้มๆออกอันนี้
เราต้องแกะออก
โอ้โหจอก็เนี่ยเยอะจอจอคนเดียวจอจอจอสองจอ
เทสของใหม่
อุ้ยอะไรของใหม่
เครื่องดูดฝุ่น
โอ้
มาแล้วมินน้อย
ดูดแบบอะไรเล็กๆใช่ไหม
ยิ้มแป้นมาเลยนะ
อ่ะอยู่บนที่นอนได้ไหม
อ้าวมินน้อยไปไหนมาคะ
ได้ใช่ไหม
มามินมินมาดูสินี่พี่น้ำมนต์มีอะไรนี่
ไปดูไปดูพี่ได้อะไร
ไม่พอดีว่า
ไปดูพี่น้ำมนต์ได้อะไร
อยากจะ
โอ้ก็ได้อยู่นะ
โอ้
ไม่รู้
อุ้ย ราคาเท่าไหร่ครับ
หกสิบเก้าบาท
อ๋
โอ้เหรอ
ดูแถวเตียงนอนเนาะ
อ
เออใช่ใช่
ไม่ถึงร้อย
เออ
ที่ที่ที่แอน
เลย
ที่มันไม่เยอะเออที่มันไม่เยอะ
นอนอ่ะ เออนั่นแหละ
ดูดฝุ่นดูดอะไร
อืมเพราะบ้านเราไม่ได้กว้าง
ไหนไหน ไปดูไปดู
มันเป็นที่เอาหลับ
เหมือนของพี่น้ำมนต์ไหมไปดูซิของ
อื ม
เครื่องดูดฝุ่นมินน้อยนะเหมือนของพี่น้ำมนต์ไหม
ไม่ใส่ก่อนนี่เหรอ
มันเป็นที่กินขนม
ใส่ก่อนเนาะ
มันเป็นที่กินหนมเหรอลูก
นี่คืออะไร
นี่อะไรอ่ะ
ไหนต้องดู
อุ้ยไม่รู้เหมือนกันหนมมั้งคะ
ใช่ ขนมมินดี้มาหมี
อยู่หลัง
หรอ
อืม
นี่
ใส่
เครื่องดูด
ที่ว่าซ่อน
หมด
ฝุ่นรุ่นรุ่นจิ๋ว
หก
อยากได้ไหมของเหมือนของพี่น้ำมนต์นะอยากได้ไหม
ราคาไม่แพง
หกสิบเก้าบาทเองเนาะ
เครื่องดูดฝุ่นเล็กๆน่ะ
แอดมินอยากได้ป่ะลูก
อยากได้แบบสีชมพู
อยากได้เป็นสีชมพ
อ๋ออยากได้สีชมพู
ู
เดี๋ยว
ดูเนี่ยพี่น้ำมนต์ประกอบเครื่องดูดฝุ่นดูดให้ดู
อืม อันนี้สั่งจากจากไหนครับ Shopee หรือว่าอะไร
ไปไหนมาคะ ไปไหนมาคะ
เดี๋ยว ติ๊กต็อก
TikTok อ๋อค่ะ
อันนี้คืออะไรอันนี้คือกล่อง
เดี๋ยวก็อยากซื้อ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขนม
ใช่
บ้านขนม
เดี๋ยวป้าจะไป search ดู
มาขนม
เพราะว่าจะมาเป่าแถวที่นอนอ่ะนะ
อืม
อืมดูดแถวที่นอน
ผมก็จะมาดูดฝุ่นอยู่บ้านนี่แหละ
เออเพราะว่ามันมีฝุ่นน่ะ
แถวห้องนอนเหรอน้ำมนต์
ใช่เพราะว่าพื้นบ้านเรามันมันไม่ใหญ่
ขนม
เราไม่ต้องใช้เครื่องเครื่องดูดฝุ่น
โอ้ยขนม
แกะขนมให้หนูหน่อย
ที่มันมัน
แกะขนมให้หนูหน่อย
อืม ราคาอืม
อ่ะลูกแกะได้แล้วนี่
น้ำมนต์กำลังจะประกอบเครื่องดูดฝุ่นให้ดู
แกะได้แล้ว
นี่เหรอ เรามาทำอะไรเนี่ย
อยากได้ไหม
ทำให้หัวมันใหญ่ขึ้นเหรอ
เออพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ใช่ไหม
อืม
คิดว่ามันทำให้หัวมันใหญ่ขึ้นเหรอ
อื
ดูดแล้วให้มันใหญ่ขึ้น
ม
เอาไว้ดูดแถวแบบเป็นซอกอ่ะ
กินได้ไหม
แบ่งขนมแบ่งขนมให้ใครไหม
อืม
อร่อยเลย นะป้าดาเอ้ยเขาแบ่งขนมให้ป้าดาด้วย
มีแปรงปัดด้วย
ดึงอ่ะดึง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 ไป้มินน้อยดึงไปดึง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 
โอ
ลองดูดมดดิดูดดิ
ดึงดึงเอ้ย อ่ะได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวเอาเนี่ย
อร่อยไหม
มันไม่ได้
มันไม่ได้เหรอลูกอ่ะดึงอีกนะดึงไป
เอาเลย
อ้าว
มินน้อยดึงไปเร็ว
หายเลย
เฮ้ย
มินน้อยดึงไปอีกดึงดึงดึง
นี่ไง
หกสิบเก้าบาทเองปุ๊
สองคนสองคน ดึงฝั่งนี้มินน้อยดึงฝั่งนี้
เท่าไหร่
หกสิบเก้าบาท
ดึงดึง
แพงนะจิ๋วแต่
ดึง นั่น
แพง
แจ๋ว
ไงโอ้
จิ๋วแต่แจ๋ว
โห ได้แล
มีให้ค่ะมีที่ชาร์จให้
้ว
โอ
อร่อยไหมคะ
แล้วก็บอกว่าเอามาตอนเล็กๆ
้
อืม
ผ่านมัน แบบมันอ่อน
อืมเราต้องไปชาร์จแบตเพิ่ม
<coughs> มันจะเบา
อ๋อ
ผมไม่รู้หรอกว่าใช่หรือเปล่า
แต่มันก็แรงอยู่นะ
ผมเอาผมเอาไว้จุดเตา
อืมอุ้ยไม่ต้องจิ้มลูกเผ็ด
ไม่ใช่แบบเตาถ่านอะไรเงี้ยเป่าก็ใช้ด้านนี้เป่าลมเอา
เผ็ดไม่ต้องจิ้มนะ
โอ
เอาไว้
้
อืม
ใช้อย่างนี้แหละที่ซื้อ
ไม่ได้
โอ้
มา
อืมอ๋อ
นี่ของที
แล้วก็เอาเอาไว้ดูดฝุ่นที่นอนที่นอนฝุ่นเยอะ
เอาไว้ ใส่กระเป๋า
เออเออใส่กระเป๋าใส่
เออ
เยอะมาก
กระเป๋า โอ้ใส่กระเป๋าให้บิดาเลย
อืม
คุมนั่นแหละ
ปลายมือด้วยเนาะ
ป้อนบิดาหน่อย
มันจะมีน้ำยาอะไรนะที่มันมันกำจัดแบคทีเรียบนที่นอนน่ะที่ของ
อันนึงอันนึงอันเดียว อื
ของเรานี่นะ
มอร่อยจังเลย
ที่มันเป็นฉีดสเปรย์เนาะ
มีมีค่ะมี
แล้วเรานั่นแหละ
ฟังเสียงฟัง
ไม่เจอเลยเนี่ยอยากกะอยาก
ภาษาอังกฤษบอก
จีน
จีน
จะเหม็นมันนะ
อร่อยไหมคะ
หรือเปล่า
ตาทาย
แอนว่าไง แอนว่าไงนะ
ดูดูแอนคำกิ้งเลยนะ
ทำกิ้งทำกิ้ง
เขามีลิขสิทธิ์
เออเขามีลิขสิทธิ์นะเดี๋ยว
เดี๋ยว
ยา
นี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะอะไรนะพูดใหม่ดิพูดใหม่ดิ
ถ่ายอีกรอบเอาอีกรอบ
พูดใหม่ลูก
ไม่เอาแล้วไม่ให้ถ่ายแล้ว
แอดมินบอกว่าอย่าตายหนูโอเคคอนเทนต์เลย
เขาเขาพูดหลายรอบแล้ว
โอ้โห
บอกประดาใช่ไหม
เดี๋ยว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 
เออ
บอกประดา
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
บอกป้าดา
ใช่ไหม
แป๊บหนึ่ง
เลย
เดี๋ยว
อัดอัดหน้าอัดหลังไว้
ไปไม่รอดแล้ว
หมุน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 
นี่นี่
มุน
หมุน
เห็นไหมนี่
เมื่อกี้
บอกอะไร
เขาหมุนนะหันหน้าเข้าตู้แล้ว
เดี๋ยว ยาอะไรนะยาอะไรนะ ยาถ่ายหนู ยาถ่ายหนูบอก เออใช่
เจอทุกมุม
เขา โอ้เจอมุกนี้เข้าไปจุกเลยพี่น้อง
นี่ ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะ
อุ้ยดูดูดู จุก
ตรงนั้น
เดี๋ยวฝุ่นไปซื้อมาใหม่ ไปนั่งรอ
โอ้ยไปมุดตรงไหนดีลูก เจอแล้วเจอมีบุญแล้ว ไม่ยอมกลับบ้านตั้งแต่เมื่อคืน โอ้คงจะร้อนมากดูสิ ดูสิ ร้อนมากเล่นกับเจ้าเรือง เล่นด้วยกัน <laughs> โอ้โห เล่นด้วยกัน
ป้าดาดูหน้ามีบุญก่อนดิ
เป็นเพื่อน ฮะ
ดูหน้ามีบุญ
เออมันเป็นไร เป็นไรหมิว ฮะ มันร้อนเหรอ
ดูหน้าตาดูไม่อยากคุยด้วยอะไร
มันหมองเนาะ
มันตุกผอมลง
มันไม่กลับบ้านตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะ
หาหมอ
มันมากับแม่ดาแล้วมันก็ไม่กลับบ้านเลย แล้วก็เช้ามาก็วิ่งมาหาแม่ก็บอกว่าไปกลับบ้านกลับบ้านก็ไม่กลับ อยากให้อุ้ม
ทำไมหน้ามันดูบวมๆหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
หาหมอเลย
ฮะเป็นไรลูกฮะ โดนอะไรคะ ดูหน้าบวมนี่ ไหน หน้าบวมนะนี่ อาดมันร้อนมากเลย อะไรเจ้าเรืองหืม เล่นด้วยกัน เอามีบุญมาหลบในห้องน้ำมันร้อนเกินไป โอ้ย เจ้าเรืองก็อยากกินน้ำ นอนในนั้นแหละลูกมันร้อนมาก ออกไปไป แล้วเจ้าเรือง โอ้ยหน่อยแล้วเจ้าเรืองก็หิวน้ำ ตอนนี้ก็ น้องน้ำมนต์ก็ ออกมาลำกับน้องปุ๊น้องหมิว
นางสาว ณัฐ ภา ภา คุณทอง ได้เรียน ค่ะ ได้ได้มาทำตามสัญญาแล้ว มา จากนางรำสามท่าน แล้วก็บายศรีหนึ่ง มาแล้วให้องค์ปู่รับรู้รับทราบด้วยเถิดขอให้ อยู่ดีมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมมาตรปรารถนาด้วยเถิด
เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนวาล์วน้ำนะคะ ปิดฝั่งนี้เนาะ ปิดฝั่งนี้แล้วก็จะไปเปิดฝั่งทางด้านหน้า
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้าองค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร